อ้าวก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายเบ็ดทุกท่าน วันนี้พบกับผมพลเอกพุทธจันโชอากันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมของ ค่าย PG เกมใหม่ เล่นก่อนไม่ร้อนนะ วันนี้แบกทุนมา 248 บาท240 บาท บวกเข้ามา วันนี้ก็อยู่กันในหน้าลูซี่789นั้นเริ่มที่เป็ด5 บาท โอ้โห มาถึงก็ได้เลยเว้ยได้อยู่อย่างได้คิวมาอีก4ตัวว่ะ โอ้โห นิ่มๆเนิบๆอ่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ เคยทำไปแล้วนะรอบนึงนะทำไป ทุน40 บาท แตกมาพันกว่า เดี๋ยวดูรอบนี้จะทุนเท่าไหร่แตกเท่าไหร่นี่อะไรโทรศัพท์นะทุกคน อาจจะต้องขออภัยเรื่องการแจ้งเตือนอะไรขึ้นมานะพอดีว่าเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็อัดไปเรื่อยๆเกมใหม่เราก็กระซ่านงานอยากรู้อะอยากรู้อยากเล่นอยากลองอะครับ ก็เลยลองเอาผมอีก30 บาท ตอนนี้แต้มเท่าไหร่โอ้โห290แล้วนะเอ้ย260แล้วนะ scatter มา2ตัวแบบ หลอมๆอะครับ ไม่ธรรมดา อ่ะไปเรื่อยๆแล้วกันไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ อ้าวอย่าลืมทุกคน เรามีกลุ่มกิจกรรมนะแจกเครดิตฟรีทุกวันศุกร์เข้ามาร่วมกลุ่มกิจกรรมกันได้นะทุกคน เข้ามาร่วมกลุ่มกิจกรรมแจกเครดิตฟรีของเราได้นะ มีแจกเครดิตฟรีทุกวันศุกร์เลยอ่ะปรับ bet หน่อยแล้วกันมาเป็น bet 7 บาท7ยับ รอมันให้ยับ เอามันให้หมด มันต้องทวงบัลลังก์ของเรากลับมาแต่เขาว่าช่วงนี้เกม PG ไม่ค่อยแตกนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะ ผมก็เล่นนะเล่นด้วยตัวเองเนี่ยแล้วก็รู้ว่ามันไม่แตกด้วยแล้วก็พอไปดูคนนู้นคนนี้ทำคลิปก็อ๋อ มันไม่ได้เป็นแค่เราเว้ย แม่คนอื่นก็ไม่ค่อยแตก แต่บอกก่อน มันไม่แตกเกมอื่นมาแตกเกมใหม่ทุกคนมันเอา เหมือนมันเอายอด อัตราการจ่ายทุกอย่างมารวมไว้ที่เกมใหม่นะคือเล่นเกมใหม่ยังไงก็แตก ประมาณนี้มากกว่านะเท่าที่ผมเข้าใจนะ จากการเดาๆสุ่มๆมั่วๆที่คาดคะเนมาแล้ว scatter มา2ตัวเองว่ะ7 บาทจัดไปโอ้โห scatter อยู่ๆก็เข้ามา4ตัว โอ้โหเข้ามาอย่างงงงงงแบบ งงเลยอ่ะ อยู่ๆก็เข้ามา4ตัวจัดไป12 free spin นะทุกคน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไม่มาว่ะโอ้โห ก็เปลี่ยนอัตราการคูณเป็น3 6 9 12 15นะดูวันนี้จะไปถึงคูณ15กับเขาเมืองไหมนะทุกคน คลิปที่แล้วก็ไปไม่ถึงคูณ15นะแต่ก็แตกมาเยอะอยู่ มาแล้วมงกุฎดอกไม้มา มงกุฎดอกไม้มาแล้วเคเข้ามาเคมาแถวแรกไหมโอ้โหเคไม่มานะเอาละครับเอาละครับตาต่อไปไม่เข้าเลยโอ้โหแล้วเรียบร้อยพรของวายมา วายเข้ามา3แถวอย่างนี้ก็สวยๆไปดี สวยๆไปดี61 บาทแล้วมงกุฎกับเอเข้ามาแถวแรกไหมเรียบร้อยทุกคนไม่เข้า ไม่เข้าอ่ะทำไมไม่เข้าก็ไม่รู้ จะไปเหลือ3 free spin นะทุกคนตอนนี้บวกมา91 บาทแล้วสำหรับใน free spin รอบนี้ที่ได้มาอย่างง่ายได้โอ้โหแล้วเข้ามาอีก3ตัว โอ้โหไม่เป็นไรได้มา91 บาท ถือว่าคุ้มอยู่ทุกคนพอเราเริ่มจาก bet 5 บาท แล้วเราก็เล่นไปเล่นไปสักพักหนึ่งเนาะเอาแล้วเรียบร้อยมงกุฎดอกฟ้ามาเอ้ยมงกุฎดอกไม้ดิมงกุฎดอกหญ้าเอาแล้วไหวเข้ามา2ตัวสวยงามบวกมา31 บาท10มาแถวแรกไหม10ไม่มาแต่เป็นพินมาแทนพินมาแทนพินมาแทนเรียบร้อยบวกมา83 บาทจุด65 สตางค์ มาแล้วบวกมา320ละอีกสักพักจะขยับ bet หน่อยละกันเนาะ มันบวกมาเยอะละ10เข้ามาอีก Y เข้ามาอย่างนี้โดนทั้ง Q โดนทั้ง A เลยสวยๆงามๆโอ้โดน3ตัวเลย โอ้โห60 บาทแล้วโอ้ย60แล้ว60แล้วอย่างไดโลมาอีก42 บาทบวกมา100กว่าบาทแล้วตอนนี้โอ้โห112 บาท112 บาทย้ำนะ7 บาทแรก100นะทุกคนไม่มีที่ไหนแล้วตลาดนัดแถวบ้านก็ไม่มีไปขยับเป็น bet ละ9 บาทละกัน วันนี้ก็อยู่กันในหน้าลูซี่789นะก็เอา7กับ9มารวมกันเลยละกันดูซิว่าหน้าเลขเนี่ยจะนำโชคเราแค่ไหน โลหล่นมาโลไม่มาวะ ขอโลหน่อยก็ไม่ได้โลไม่หล่นมาเลย อ้าวเรียบร้อยแล้วเอเข้ามา6แถวอย่างนี้สวยงามไปดิมงกุฎมามงกุฎไม่มานะ ไปไหลไปเรื่อยๆโอ้โห scatter มา2ตัวอย่างน่าตกใจ และได้เคมา3ตัวโอ้โหเอหล่นมาอีกอ้าวเรียบร้อยวายเข้าแถวกลางวายเข้าแถวกลางโดนอะไรไหมเรียบร้อยโดน Q กับ J ไปโอ้โหสวยงาม10มาแถวแรกโอ้โห10ไม่มาไม่งั้นได้ไปต่อนะทุกคน ขอเข้า free spin อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ เลข9เป็นเลขนำโชคนะทุกคน แต่จะแตกไหมไม่แตกก็อยู่กับเกมไม่ได้อยู่กับเลขจริงนะทุกคนมันเป็นแค่ความเชื่อของเรานะมันเป็นแค่จำนวนการ bet ของเราและ scatter เข้ามา2ตัวหายไปอย่างง่ายดายและ J เข้ามา4แถวอย่างนี้ เอ้า K หล่นมาโอ้โห K ไม่หล่นมาแต่ยังได้10มานะทุกคนโอ้โหไม่ได้ K นะโอ้โหได้ K มานี่ เคด้วยเลย โอ้ยจัดไปมาอีก2 บาท ทีละนิดทีละหน่อยนะแล้วเก็บน้อยๆจะเก็บนานๆโอ้โหอยากขยับไปเบ็ดละ10 บาทแล้วเนี่ยแล้วหวายเข้ามาสวยงาม สวยงามอะไรเรามาแถวแรกไหมโอ้โหไม่มีแล้วบวกมา34 บาท จับไปยาวๆกันทุกคนอยู่กันยาวๆนะเกมนี้ต้องใช้เวลาเล่นนิดนึงนะไม่แนะนำเลยให้แบบซื้อ free spin แล้วอัดอัดอัดนะ เกมนี้ผมว่าใช้เวลากับมันหน่อยนะ แล้วไงกดเอา จะกดมือปล่อย auto อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันได้หมดนะ ตอนนี้ก็ปล่อยไหลไปก่อนนิ่งๆทุกคนอาจจะ สะดุดบ้างกระตุกบ้างในโทรศัพท์นะทุกคนต้องเข้าใจกันด้วย สัญญาณขาดหายอะไรขาดนู่นขาดนี่ ไม่ค่อยดีไม่รู้จะทำ Wi-Fi เคลื่อนที่ไปทั่วประเทศก็ไม่ได้ เอาตังค์ไปซื้ออุปกรณ์หมด แย่ จัดไปไม่เข้าโอ้โหอย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมเด็ดขาดเลยฝากกลุ่มกิจกรรมไว้ด้วยแล้วกัน ตอนนี้มีกลุ่มกิจกรรมแล้วนะอย่าลืมนะทุกคนกลุ่มกิจกรรมแจกเครดิตฟรีของพลเอกชพุทธจันโชอานะ ลิงก์เข้าอยู่ใต้ด้านล่างเลยกดดูเลยลิงก์เข้ากลุ่ม บวกมาอีก45 บาทแล้ววายเข้ามาโอ้โห scatter มา3ตัวอย่างนี้ หล่นมาไหมหล่นมาอีกตัวหนึ่งไหมขออีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวมาไหมมาไหมโอ้โหยังไม่มาแต่เจเข้ามา3แถวมีโอกาสลุ้นอีกหนึ่งรอบมาไหมมาไหมมาไหม มาไหมเอาโอ้โหไม่มาวะโอ้โหขาด scatter ไปอีกตัวเดียวแค่นั้นเองนะ ขาด scatter ไปตัวเดียวอะ ไม่งั้นนี่อาจจะพลิกได้เลยนะเกมนี้อาจจะพลิกชีวิตเลย ไม่แตกก็ลงแม่งแบบไม่แตกเนี่ย โอ้โหมงกุฎดอกฟ้าจะมาไหมมงกุฎไม่มาแถวที่3นะมาแถวที่2มาทำไมครับเนี่ย ตอนนี้เหลือ200แล้วเข้าเนื้อมาประมาณ40 บาท50 บาทแล้ว เอามงกุฎดอกฟ้าเข้ามาโล่มาแถวที่3มาโอ้โหสวยงาม ดั่งใจนึกจริงๆพูดปุ๊บลงปั๊บพูดปุ๊บลงปุ๊บ สวยงามเคเข้ามา3แถว เคเข้ามา3แถว A เข้ามาแถวแรกโอ้โห A ไม่มา เอาแล้ว scatter ลงมา3ตัวแล้ว3ตัวแล้วตัวที่4มาไหมตัวที่4รอลุ้นตัวที่4ตัวที่4ขออีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวเท่านั้นเป็นไงล่ะทุกคนไม่ให้ สงสัยเลขนี้มันจะไม่หมางทุกคนมันไม่หมาง เอาแล้วยังได้พินมาแล้วพร้อมกับ Y แถวที่3ยังโดน K แถวที่2อยู่และเปลี่ยนเป็น Y แถวที่2นะโดน K ไปยังได้10มาอยู่กับ10กับ A นะบวกมาอีก36แล้วตอนนี้ยอดรวมบวกมา 65 บาทจุด70 สตางค์บวกมา200กว่าแล้วโอ้โห scatter มา2ตัวนะทุกคน จัดไปยาวๆ เดี๋ยวถ้าเกิดบวกเยอะกว่านี้ผมก็จะขยับ bet ไปเรื่อยๆนะทุกคน ดูตามความเหมาะสมนะถ้าเกิดเราเล่น bet เยอะตั้งแต่แรกเงี้ยเราก็มีโอกาสได้สู้นะพอเรากดที2ทีโอกาสที่มันจะเข้าอ่ะ ยากยากจริงแบบถ้าไม่ดวงจริงนะผมเคยนะ ถ้าตอนนั้นเราเล่นใหม่ๆเติม200กด bet 50เอ้าเข้าเสยบวกมา1,000 กว่าถอนเลยพอวันนั้นเลิกเล่นถือว่ามันเป็นกำไรแล้วจริงปะแล้วถ้าเกิดเราบวกแล้วเราควรเลิกเล่นนะถ้าเราบวกแล้วเราเล่นอยู่ ก็มีโอกาสยากทุกคนที่จะแบบ กลับมาบวกเหมือนเดิมอ่ะเน้นย้ำให้บวกกันเลิกเล่นดีกว่า ตัดไปไปเล่นพรุ่งนี้ไปเล่นตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเวลาว่าง เหลือ90กว่าบาท รอแร่ละอ่ะขยับไปเลยกันวัดไปเลยกัน วัดไปเลย bet 10 บาท10เหลือมาแถวแรกไปโอ้โห10ไม่มาแล้วเอาละเหลือ60ละตอนนี้เริ่มรอแร่เหลือ50 บาทแล้วเจเข้ามา3แถวอย่างนี้สวยงามขอคิวหล่นมาอีกหนึ่งที่คิวไม่หล่นมา โอ้โหเอาแล้วเริ่มรอแร่เหลือ30 บาทเหลือ30 บาท เอาละ20ยังได้อยู่ เอา ไปเหลือ17 บาทแล้วรอบสุดท้ายไป และมงกุฎเข้ามายังพอตีตื้นกลับมาได้อยู่ได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหแล้วเจเคเข้ามาสวยๆเลยเมื่อกี้เคเต็มวายเต็มลายโอ้โหบวกมาตอนนี้บวก190หลอมทุกคนหลอมหลอมมา199 บาท ตีตื้นกลับมาได้ไวอยู่ โอ้โหเจมา3แถวอย่างนี้สวยงามเลย อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมนะกลุ่มกิจกรรมนะกลุ่มกิจกรรมเน้นย้ำให้เข้ามาพูดคุยกันนะ อาจจะมีแบบ แนวทางการเล่น เกมนี้น่าเล่นว่ะเวลานี้ เนี่ยวันนี้เติม200 bet 5 บาท10 ครั้ง bet 10 บาท5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วแตกมันอาจจะแบบ เป็นเทคนิคที่ช่วยได้นะว่าให้คนนู้นบวกคนนี้บวกนะ เพราะเอ้าพอเทพเจ้าเข้าเลยมันจะพูดเพลิน เรียบร้อยผ่อนเทพเจ้าเข้ามาบวก17 บาทโอ้โห สวยงามนะแก๊ปส่งอะไรมาเนี่ยไม่กินยังไม่กินนะโอ้โหและคิวเข้ามาโดนมงกุฎดอกฟ้าอีก5แถว สวยงามสวยงามโดนมงกุฎดอกฟ้าอีก5แถว24 บาทและเคเข้ามาแถว2ไหมเคไม่เข้ามาแถว2โอ้โหเคไม่ด้วยเลยทุกคนขอพินมาแถวแรกไปจัดไปสวยๆงามๆเรียบร้อยมาอีก60 บาท10แถว3สวยงามขอไหแถว3ไหแถว3โอ้โหไหมาแถวแรก บวกมา78 บาทตอนนี้ตีตื้นทุนกลับมาแล้วนะ ตีตื้นทุนกลับมาแล้ว สวยงาม เอหล่นมา โอ้โห มงกุฎก็ยังดี มงกุฎไม่6 บาท ขอเอหล่นมา เอหล่นสวยงาม เอหล่นมาวายเข้าแถว2อย่างนี้ ได้ไปต่อสิครับ ได้ไปต่อ โอ้โห ได้ไปต่อรอบเดียว44 บาท แทบหลอง โอ้โห อะไรกันครับ คุณทำกับพลเอกอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ เรียบร้อย10เข้ามา4แถว และเคหล่นมาแถวที่2ไหม เคไม่หล่นมาแล้วบวกมา4 บาท หล่อไปยาวๆไปยาวๆยาวๆไหลไปเจหล่นมา4แถว เจหล่นมา4แถวแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เอาอย่าหมุนหน้าเดี๋ยวบ้านไป โอ้โห เรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นบวกมา1 บาท ตอนนี้เหลืออีก150 บาทเท่านั้นนะทุกคน10มา3แถวตอนนี้อยู่เบ็ด10 บาทแล้วนะทุกคน ผมเล่นเกมนี้ช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะทุกคน เที่ยงถึงบ่ายโมงรอบที่แล้วน่าจะเป็น 11 โมงถึงเที่ยงนะ แสดงว่ามันขยับไปทีละชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็แจกกลับมาเรื่อยๆนะทุกคน เจลงมาแถวแรกสวยงามวายเข้าแถวที่3และยังได้ Q อยู่ Q อยู่มาโอ้โหสวยงาม Q มาเปลี่ยนเป็น Y และยังได้ K อยู่3แถวนะทุกคน K กับ A เรียบร้อยมาเข้ามามา2แถวแรกไม่มาแต่มาเป็น J แทนนะทุกคน บวกมาอยู่แล้ว บวกมาอีก45 บาทได้โลมาอีก25 บาทตอนนี้บวกมา70 บาท scatter 2ตัวไม่เข้า โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย บวกตอนนี้ยอดรวมอยู่160 บาท150และลดลงเรื่อยๆ จะเศร้าใจตายแล้ว เศร้าใจตายแล้วเหลือ100เดียวแล้ว โอ้โหอะไรอย่างได้มงกุฎกับเจมานะทุกคน ไม่ได้ไปต่อแต่ก็ยังได้เล่นอยู่นะทุกคน เอาไม่เป็นไรว่าวันนี้ถือว่า แก้มือบวกรอบที่แล้วมาก็ใช้ได้อยู่1,000 กว่าบาทนะ พอกินอยู่ 2-3 วัน เอาแหละ โอ้โหมงกุฎดอกฟ้าเข้ามา4แถวพร้อม10บวกไป34 บาท และเจยังเข้ามาอยู่ขอพินหล่นมาแถว2พินหล่นมาแถว2โอ้โหพินไม่มาได้ A กับ J มาอยู่นะทุกคน พินหล่นมาไหมพินหล่นมาไหมพินก็ยังไม่มานะบวกมา117 บาทนะ ไม่ขึ้นไม่ลงต่ำไปกว่า200แล้ววะวันเนี้ย ไม่บวกก็ยังพอดีทุนนะทุกคน เอาเคเข้ามาอยู่นะ เคยังมาอยู่เรื่อยๆนิดๆหน่อยๆมาน้อยมากระจิตมานิด มาทีละหน่อยนะทุกคน จัดไปเอายังอยู่โอ้โห3แถวอย่างนี้สวยงามดิได้10เข้ามาแถว2ได้ Y เอา10เปลี่ยนเป็น Y ละเอา โอ้โหได้ J อีกโอ้โหยาวยาวเปลี่ยนเป็น Y ยังโดนหม้ออยู่โดนหม้ออยู่โอ้โหมาอีก24แล้วตอนนี้ โอ้ ยังได้กลับมาอีก60 บาททุกคนยังพอให้เราได้เล่นต่อไปเทียนหน่อยเทียนหน่อยนะไม่ขึ้นไม่ลงจริงนะจาก200ตรงเนี้ย ยังอยู่ที่ bet 10 บาทนะทุกคน โอ้โหมาทีละนิดมาทีละหน่อย ขอหม้อหน่อยไป10เข้ามา6แถวอย่างนี้สวยงาม ลงทุนไป10 บาทบวกมา2 บาทถือว่ากำไรนะทุกคนเห็นปะ นิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาแล้วทุกอย่าง เอาเจเข้ามาอีก4แถว5แถวจัดไป โอ้โหแล้ววายเข้ามา2แถวอย่างนี้สวยงามบวกมาอีก35มงกุฎลงมาแถวแรกไปจัดไปโอ้โห พูดเป็นลงพูดเป็นลงและเอหล่นมาอย่างนี้วายเข้ามา2แถวกลางเลยแถว2แถว3เรียบร้อยหม้อหล่นมาไหมโอ้โหหม้อหล่นมาอีกมาอีก345 บาทว่ะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว comeback กลับมาแล้วทุกคนบวกมา490 บาท ยอดรวม600ทุกคนโอ้โหกำไรแล้ววันนี้กำไรแล้วได้ค่าชาบูแล้วตอนนี้ ไปขยับขยับขยับสักนิดนึงเอา bet ละ20พอ ขึ้นทีละหน่อยขึ้นทีละหน่อยเอาและ10มา3แถวเคหล่นมาไปเคหล่นมาโอ้โหเคไม่มานะขาดอีกหน่อยเดียวเอง อ่ะจัดไปโอ้โห เวลาเราเล่น bet สูงเราก็เสี่ยงนะทุกคนเราเอาทุนมาแค่200แต่เราบวกมา500ถ้าเราถอนปุ๊บนี่คือกำไรเราแล้วถูกปะ มันก็อยู่ที่เทคนิคการเล่นแต่ละคนแล้วเรียบร้อย scatter มา3ตัวขออีกตัวหนึ่งละกันขออีกตัวหนึ่งจะหล่นมาไหมอีกตัวหนึ่งตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นเรียบร้อยแล้ว scatter เข้า bet 20ทุกคนโอ้โห ถ้าซื้อเป็นพันเลยนะ แต่เราไม่ต้องซื้อ เอาจับไป10 10 เจเข้ามา3แถวอย่างนี้สวยงามหม้อโอ้โหสวยๆแล้ววายเข้ามาตรงกลางเลยมาอีก144 บาท ยังโดนคิวอีก4แถวทุกคนโอ้โหโดนเอมาอีก315 บาทโหหลอมๆมาทุกคนตานี้ จบรอบนี้ถอนเลยแล้วกันโอ้โหมาอีก675โอ้โหจะไม่ให้ถอนแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหรางวัล super mega 1,194 บาทถึงคูณ15แล้วทุกคนมันเป็นตามฝันที่เราตั้งใจไว้แล้วคูณ15มันคูณ15แล้วนะ ตอนนี้มันคูณ15แล้วอะโอ้โห 2,000 ไป 2,000 เติม200คูณ10ได้ 2,000 นะทุกคนมีที่ไหนอะ และเรียบร้อยพรเทพเจ้าเข้ามาได้อะไรไหมโอ้ ทำไมไม่เข้าแถวกลางด้วยล่ะ ท่านเทพเจ้า และเหลือ free spin อีก6ครั้ง5ครั้ง4ครั้งเอาอย่างยังได้ Q มาอีก3ตัว Q มาอีก3ตัวโลมาหมามาไม่มาเลยสักตัวหนึ่งโอ้โห2ครั้งสุดท้ายละยังได้10มาอีก36 บาทแล้วเคหล่นมาแถวกลางไปจัดไปเคไม่มาแต่มงกุฎมาแทนนะทุกคน โอ้และสุดท้าย K ก็กลับมามอหล่นมาแถวแรกไม่ก็ Q มาแถว3โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะบวกมา216 บาทและเหลือหมุนฟรีอีก1ครั้งสุดท้ายเท่านั้น และเรียบร้อยแตกมาเลาะยอดรวมละ 2,000 กว่าบาทเติม200แตกมา 2,000 นะทุกคน เติม200แตกมา 2,000 ถือว่าพอนะวันนี้เคลียร์เหลือศูนย์หน่อย ไปวันนี้ขอตัวกราบลากันไปก่อนนะทุกคนได้พอได้ค่าชาบูอีกสัก 2-3 มื้ออีกแล้ว เกมนี้เนี่ยใช้ทุนน้อยและขยันปั่นเอานะบอกเลยว่าแนะนำเลย อ่ะก็ฝากกลุ่มกิจกรรมของพลเอกชะพุทธจันโชอาไว้ด้วยแล้วกันนะและฝากกดไลค์กดแชร์ช่องปั่นอยู่ก็ดูดีด้วยอ่ะวันนี้ขอตัวกราบลากันไปก่อนครับ